ทำไมอะลูก อย่าบอกนะว่าเล็บติด ไอ้เหลือม เล็บติดเป็นบ่ หืม หืม กูว่าคักๆนี่มึง มาเบิ่งพี่น้อง จอดป้ายสนิทเลยแม่นบ่ ฮะ ฮะ กูว่าแม่นได้เนี่ย ดู ตายังไม่เช็ดขี้ตาเลยอ่ะ โอ้ยเนาะ อืมอืม มันร้าย มันร้ายจริงๆ มาเช็ดขี้ตาด่วนนะจ๊ะเธอ อ่ะ เห็นบ่ เช็ดขี้ตาแล้วก็คือแมวส่งคือแมวอีตัวล่ะ <laughs> ส่งคือแมวแม่นบ่ลูกล่ะ ไรเดอร์ น้องไรเดอร์อ่า วิวหลักร้อยตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ด่า เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเอาคือสิรับง่ายแท้ เหลือม ไรเดอร์เออเหอขาใหญ่แห่งบ้านทุ่ง อากาศดีฝ่านอนกันได้อจ้า